ไม่มีใครจะมาพรากเราให้ห่าง ห่างจากความรักของพระองค์ ต่อให้ไกลแค่ไหนรักยังมั่นคง พระองค์ไม่ทรงเปลี่ยนแปลง และไม่มีสิ่งใดที่จะมีค่า ไม่มีใครที่ดีไปกว่า พระองค์ทรงจัดเตรียมหนทางข้างหน้า จะนำพาเราเดินไป ต้องเผชิญเรื่องมาก
ในปีพุทธศักราช 2527 นายยืนยง โอภากุล หรือแอ๊ด คาราบาว ได้แต่งเพลงเพลงหนึ่งที่มีชื่อเสียง เพลงนั้นก็คือเพลง Made in Thailand เพลง Made in Thailand นั้นมีเนื้อหาตอนหนึ่งบอกว่า Made in Thailand แฟนๆ เข้าใจ ผลิตผลคนไทยใช้เองทำเอง ตัดเย็บเสื้อผ้ากางโปงกางเกง กางเกงยีน แล้วขึ้นเครื่องบินไปส่งเข้ามา คนไทยได้หน้า ฝรั่งมังค่าได้เงิน เพลง Made in Thailand นั้นโด่งดังมากในสมัยนั้น แต่เมื่อเราได้ฟังเนื้อหาสาระของเพลงแล้ว เป็นการสะท้อนความจริงว่า คนไทยนั้นมีของดีมากมาย คนไทยนั้นมีฝีมือในการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพ ไม่แพ้ชนชาติอื่น คนไทยกลับด้อยค่าคนไทย คนไทยกลับด้อยค่าผลผลิตที่เกิดขึ้นจากฝีมือของคนไทย คนไทยไม่ให้คุณค่ายี่ห้อของคนไทย ยี่ห้อของคนไทยนั้นอย่างเช่น สบู่ตราบัวขาวอย่างเงี้ย คนไทยก็จะไม่ค่อยให้คุณค่าเท่าไหร่ แต่พอผลิตกางเกงยีน แล้วก็ส่งออกไปข้างนอกต่างประเทศ แล้วก็ไปตรีตรา ตรีตราว่าอะไร ลีวาย แล้วก็ส่งเข้ามาในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง ก็ขายดิบขายดี มันหมายความว่าอย่างไร มันหมายความว่าถ้าติดยี่ห้อภาษาไทย แสดงถึงความเป็นไทย คนไทยไม่ซื้อ เพราะว่าคนไทยด้อยค่าแล้วก็ดูถูกฝีมือตัวเอง ดูถูกคนไทย พี่น้องที่รัก คุณพ่อได้โหมโรงนะ ได้แบ่งปันบทนำแบบนี้พี่น้องอาจจะยังไม่เข้าใจ ตอนนี้เรามาดูเนื้อหาในพระวรสาร ถ้าเราจะดู เราจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นภูมิลำเนาของพระองค์อยู่ที่หมู่บ้านนาซาเรต แต่พระองค์กลับไม่ทำอะไรมากมายที่หมู่บ้านของพระองค์ พระองค์กลับไปตั้งศูนย์อภิบาลและศูนย์แพร่ธรรมอยู่ที่เมืองคาเปอร์นาอุม สาเหตุเพราะอะไร สาเหตุเพราะว่าหนึ่ง เมืองกาเปอร์นาอุมนั้นเป็นเมืองยุทธศาสตร์ตามที่คุณพ่อได้เทศน์และแบ่งปันให้กับพี่น้องเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เมืองกาเปอร์นาอุมนั้นอยู่บนเส้นทางของการเคลื่อนไหวของคนสองอารยธรรม ก็คืออารยธรรมแม่น้ำไนล์จากอียิปต์ไปสู่อารยธรรมแม่น้ำไทกริส ยูเฟรติส เมโสโปเตเมีย หรืออิรักในปัจจุบัน คนสองอารยธรรมนี้เดินทางนำสินค้าแลกเปลี่ยนกันและกัน แต่ว่าจุดที่อยู่ตรงกลางนั้นก็คือปาเลสไตน์หรือกาลิลี หรือถ้าโฟกัสลงไปในวันนี้ก็คือเมืองกาเปอร์นาอุม เพราะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้านั้นไปตั้งศูนย์อภิบาลและแพร่ธรรมอยู่ที่เมืองกาเปอร์นาอุม เพราะว่าเมืองกาเปอร์นาอุมนั้นเป็นเมืองบนเส้นทางยุทธศาสตร์ที่มีคนผ่านไปผ่านมา แล้วก็มีคนหนาแน่น เพราะนั้นเวลาที่พระเยซูคริสต์เจ้าทำการประกาศข่าวดีทำงานแพร่ธรรม พระองค์ไม่ได้ไปพูดให้ต้นไม้ภูเขาหรือน้ำตกฟัง แต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ไปเผยแผ่ข่าวดีให้กับคน ให้กับคน เพราะฉะนั้นที่ใดที่มีชุมชนมากมาย พระเยซูคริสต์เจ้าไปที่นั่น เพราะนั้นพระองค์ไม่ตั้งศูนย์อภิบาลและแพร่ธรรมที่นาซาเรต แต่พระองค์ไปตั้งศูนย์อภิบาลและแพร่ธรรมที่เมืองคาเปอร์นาอุม ประการแรก ประการที่สอง สาเหตุที่พระเยซูคริสต์เจ้า ไม่ทำอัศจรรย์และเผยแผ่ธรรมที่เมืองนาซาเรตมากมาย เพราะว่าอะไร เพราะว่าในพระวรสารในวันนี้แหละ เพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นคนนาซาเรต แต่คนนาซาเรตเองไม่ให้เครดิตพระเยซูคริสต์เจ้า ไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า แล้วก็ไม่ศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ไม่ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เพราะฉะนั้นเมื่อคนที่นาซาเรตบ้านเกิดเมืองนอนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเองไม่ต้อนรับพระองค์ ไม่เปิดหัวใจ พระองค์จึงไม่เสียเวลาที่เมืองนาซาเรต พระองค์ไม่เสียเวลาที่เมืองนาซาเรต เพราะนั้นสาเหตุที่คนนาซาเรตซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกันกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ให้เครดิตพระเยซูคริสต์เจ้า ไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า ไม่เปิดหัวใจให้กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เพราะอะไรพี่น้อง เพราะว่าประการแรก คนบ้านเดียวกันด้อยค่าคนบ้านเดียวกัน เหมือนกับที่คนไทยด้อยค่ากางเกงยีนนั่นแหละที่ผลิตในเมืองไทย ถ้าตรีตาว่ายี่ห้อไทยแลนด์หรือ Made in Thailand ขายไม่ออก มันต้องส่งไปเมืองนอก แล้วไปตีตาลีวาย Made in ที่ไหนไม่รู้ แต่ลีวายส่งกลับเข้ามาขายดิบขายดี เพราะนั้นองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็เช่นเดียวกัน องค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้นพระองค์เป็นคนนาซาเรต แต่คนในหมู่บ้านนาซาเรตไม่ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า กลับด้อยค่า ด้อยค่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพราะอะไรพี่น้อง เพราะว่าคนนาซาเรตนั้นตัดสินพระเยซูคริสต์เจ้าจากครอบครัว ครอบครัวองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ถ้าดูภายนอกแล้วก็คือ พระเยซูเจ้ามีพ่อชื่อโยเซฟเป็นช่างไม้จนๆคนหนึ่ง มีแม่ชื่อมารีเป็นแม่บ้านจนๆคนหนึ่ง มีพี่น้องที่ชาวนาซาเรตรู้ดี ไม่ว่าจะเป็นยากอบ โยเซฟ ซีมอน ยูดา พวกนี้ก็ไม่ได้มีฝีมือ ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไร ก็เป็นคนธรรมดาธรรมดา เหมือนกับพวกชาวบ้านนาซาเรต เพราะฉะนั้นเขาตัดสินพระเยซูคริสต์เจ้าจากสถานะ จากสภาพทางด้านเศรษฐกิจ จากยศถาบรรดาศักดิ์ ซึ่งไม่มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรเลยเป็นคนธรรมดาธรรมดา เพราะนั้นพี่น้องที่รักเพราะนั้นพระเยซูคริสต์เจ้าไม่ปักหลักอยู่ที่นาซาเรตเพราะว่าคนนาซาเรตด้อยค่า พระองค์ คนนาซาเรตด้อยค่าคนนาซาเรตด้วยกัน ประการที่สองอันนี้สำคัญ ประการที่สองนี้อันนี้อาจจะตรงกันข้ามกับข้อแรกเลยข้อแรกก็คือด้อยค่า ข้อที่สองคืออะไร ข้อที่สองก็คือว่าคนนาซาเรตเองนะครับ แม้ว่าจะอยู่ที่นาซาเรตแต่ก็เงี่ยหูฟังนะ ว่าเฮ้ยพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยเดินทางไปที่เมืองกาเปอร์นาอุมแล้วพระเยซูคริสต์เจ้าทำอัศจรรย์รักษาคนง่อยให้เดินได้รักษาคนป่วยให้หายรักษาคนตาบอดให้มองเห็น รักษาคนหูหนวกให้ได้ยิน และมากไปกว่านั้นอีกพระองค์ปลุกคนตายให้กลับเป็นขึ้นมา คนนาซาเรต ก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่าเฮ้ย เยซูนี่นะ เป็นลูกของโจเซฟ เป็นลูกของมารี จะมีอะไรที่ดี ทำไมจึงสามารถทำอัศจรรย์ได้แล้วมีคนติดตามมากมาย แทนที่เขาจะชื่นชม คนบ้านเดียวกัน มีชื่อเสียง ทำอัศจรรย์ได้ เขาน่าจะดีใจ แต่กลับอิจฉาริษยา เพราะนั้นพี่น้องคนนาซาเรตนั้นอิจฉาริษยาองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเก่งกว่า ก็คือทำอัศจรรย์ได้พระเยซูคริสต์เจ้านั้นเด่นกว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นดังกว่า เพราะว่ามีคนนิยมชมชอบองค์พระเยซูคริสต์เจ้า หมายถึงที่เมืองอื่นนะ เมืองกาเปอร์นาอุมเนี่ยโอ้โหคนติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าหรือบางทีพระเยซูคริสต์เจ้ามาที่เมืองคานาที่ทำอัศจรรย์ครั้งแรกพระเยซูคริสต์เจ้าไปที่แคว้นยูดาห์มาที่กรุงเยรูซาเล็มก็มีคนติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเยอะแยะ เขาก็ได้ยินชื่อเสียงเงี่ยหูฟังอยู่ นะใจหนึ่งก็อยากจะด้อยค่าแต่ใจหนึ่งเมื่อเขาเด่นดังกว่าก็อิจฉาเขา วันนั้นพี่น้องที่รัก พระเยซูคริสต์เจ้า ด้วยเหตุผลสองประการนี้แหละ พระองค์ก็เลยบอกว่าคนบ้านเดียวกันนะ ไม่ได้ให้คุณค่าเลย หรือเวลาที่เด่นกว่าก็อิจฉาเตะตัดขา และในวันนี้พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็เลย พูด หลายอย่าง ที่สะท้อน ถึง ธรรมชาติมนุษย์เป็นต้นชาวนาซาเรต นะแล้วพระองค์ก็ต้องการจะบอกว่าถ้า พวกเจ้าไม่เห็นคุณค่า ของเรา เราก็ไม่อยู่ เราก็ไม่ทำอัศจรรย์ที่นาซาเรตเราก็ไปทำที่อื่น เหมือนกับที่ ใน หนังสือประกาศกเอลียา แล้วก็มีประกาศกเอลีชาเอลียาที่พูดถึง หญิงม่ายที่ได้รับพระเมตตาจากพระเป็นเจ้า พูดถึงคนที่เป็นโรคเรื้อน ที่ได้รับพระเมตตาจากพระเป็นเจ้ากลับเป็นคนที่อื่น เป็นคนนอกอิสราเอลด้วยนะพี่น้องเพราะว่าซีเรียไซดอนอะไรต่างๆเนี่ย เป็นคนที่อยู่นอกอิสราเอลแต่ว่ากลับได้รับการรักษา เพราะอะไรเพราะว่าเขามีความเชื่อเขาต้อนรับไง ได้ยินอย่างนั้นแหละทำให้ ชาวนาซาเรตนะครับ โมโหพระเยซูคริสต์เจ้าโกรธพระเยซูคริสต์เจ้ามาก โกรธถึงขนาดไหน นะมันเป็นสองแรงบวกอ่ะหนึ่งด้อยค่าด้วย สองในขณะเดียวกันก็อิจฉาด้วย จะฆ่าพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะนั้นพี่น้อง ให้พี่น้องได้ไตร่ตรองนะ แรงอิจฉาริษยาเนี่ย เป็นแรงที่ ผลักดันคน ให้ฆ่ากันได้ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน คนในบ้านเดียวกันคนในวัดเดียวกันคนในโรงเรียนเดียวกันคนในสังคมเดียวกัน ถ้ามีแรงอิจฉาริษยา โดยที่ ไม่ควบคุมไม่กำจัด ก็จะทำลายซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นพี่น้องในวันนี้จึงอยากจะบอกว่าเราอย่าด้อยค่าคน บ้านเดียวกัน เราอย่าด้อยค่าคนวัดเดียวกัน และเราอย่าด้อยค่าคนโรงเรียนเดียวกัน ประการต่อมาอย่าอิจฉาคนบ้านเดียวกัน คนวัดเดียวกันคนโรงเรียนเดียวกัน คนสังฆมณฑลเดียวกัน แต่จงเห็นค่าและชื่นชม ในความรักความดีความงดงามของเพื่อนพี่น้อง เพราะนั่นแหละเรากำลังให้คุณค่าและชื่นชมในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่สถิตในพี่น้อง ของพวกเราแต่ละคน และถ้าเราทำได้ อัศจรรย์จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราอย่างแน่นอนขอพระเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
เราจะเปล่งเสียงโมทนา แม้เวลาผ่านไปแค่ไหน ยังคงมีเรื่องราวมากมายให้เราได้ขอพระคุณ โมทนา